พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ <coughs> นี่สัมมากนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้ว ทุกครั้งทุกคราว ค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายใจปรารถนาอยากให้เป็นอย่างนั้นทุกทุกคน เพราะว่าสัตว์โลกที่เกิดขึ้นมาเนี่ย รักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น สัตว์ที่มีวิญญาณครองตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวอะไรนะ แต่แต่การปกป้อง ปกป้องตัวเองมันจะต่างกัน คนที่มีพละมีกำลังมากกว่า ถ้าสมมติว่าอยู่ในโลกอันนี้ มัวแต่จะมาเอา เขาบอกว่า มาเบียดเบียนคนที่ด้อยด้อยกว่าเรา คนที่อ่อนแอกว่าเรา ที่สุดของมันบางทีคนรับใช้ ขายแรงงาน โดนโกงค่าแรงเข้าไปซะอีก อีกอย่างอารมณ์ที่ฉุนเฉียว อารมณ์ที่แบบว่า ไม่ได้พึ่งพาอาศัยคนอื่น เข้าใจลืมตัวเอง จริงๆเราพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะ อย่างที่บอกว่า พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เป็นสนะที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เวลาท่านให้ศีลนะมาตั้งนะโมก่อน แล้วก็ถึงพระรัตนตรัยนะ แล้วสมาทานเป็นข้อๆ ขณะที่สมาทานเป็นข้อๆเนี่ย ถ้าเราทำได้ ถ้าเราทำได้นี่ แน่นอนที่สุด มันก็มีความสุขไง แต่เราไม่เคยฝึกไม่เคยฝืนเลย ไม่เคยฝืนเลย หิวก็พามันกิน เสพมันติดแล้วก็เอาละ คำพูดก็เหมือนกัน พูดไม่เป็นพระท่านบอกว่า พูดไม่เป็นภาษิต พูดแล้วไม่ได้ประโยชน์ พูดแล้วใส่ร้ายคนอื่น พูดแล้วทิ่มแทงคนอื่น พูดแล้วเดือดร้อนตัวเอง ก่อนที่จะพูดทำไมไม่คิดบ้างแน่ ทำไมไม่คิดบ้าง คิดดูดีๆก่อนก่อนที่จะพูด เสียหายคนอื่น แล้วพอเจอเยอะ เจอประเภทลักษณะ โอ้พูด โอ้ เขาพูด บางทีเราพูดยังไม่จบเลย ยังไม่สรุปเลยบางที ตีความไปเองเลย มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว เขาบอกว่า กาย ไม่มีโรคเบียดเบียนเนี่ย ก็มีความสุขระดับหนึ่งแล้วนะ ก็คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สัตว์โลกนี่แหละ สัตว์โลกที่เกิดขึ้นมา ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้ว วาจาก็เช่นกัน พูดแล้วเป็นภาษิต เป็นเครื่องเตือนคนอื่น เตือนตัวเองและเตือนคนอื่น แล้วก็ พูดแล้ว มันเป็นประโยชน์ ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ได้ประโยชน์ที่เรา ที่เราได้ยินบ่อยๆว่า ปลาหมอตายเพราะปาก ปลาหมอตายเพราะปาก ทบทวนบ้างหรือยัง บางเรื่องที่น้ำท่วมปาก เขาว่าน้ำท่วมปาก เราก็ไปขยายใจความได้ เราก็คิดได้นะโอ้เป็นลักษณะ ใจทีนี้ ถ้าเราไม่ เขาบอกว่า ถ้าปล่อยปล่อยไปตามเรื่องมัน แล้วแต่ใจจะสั่ง เวลาใจไม่สั่งนะ ใจไม่สั่ง สั่งในทางที่ไม่ดีอย่างเป็นต้น สั่งให้ทำดีๆสิ่งที่ดีๆดันไม่ทำ แต่เวลาใจมันสั่งไปทำชั่วด้านทำใจ ก็เลยเดือดร้อนซะ มันก็ไปปล้นไปจี้อย่างที่หลวงพ่อบอก มิจฉาชีพเนี่ยมันแทรกไปทุก ทุกหัวละแหงเลย มันแทรกเข้าไป บางทีก็อยู่บ้าน หลวงพ่อต้องบอกว่าเขาจะมาขอความช่วยเหลือเขาจะมาด่าเรา เขามายืมเงินเขาจะด่าเรา หลังจากยืมไม่ได้นั่นนะมันจะมีปัญหา ปัญหาก็เรื่องของเขา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิทธิ์ของเราอย่างนี้เป็นต้น ท่านถึงได้บอกว่าเวลาเวลาเราติดตามดูนะ บางคน บางคนนะ มีพระท่าน แต่เราก็น่าคิดนะ เขาถ่ายทอดมาสืบทอดมาเขาบอกว่า คนขี้เหล้ามาขอวัตถุมงคล ไปคุ้มครองตัวเอง ไปปกป้องคุ้มครองตัวเอง ตัวเองคุ้มครองตัวเองไม่เป็นนะยุ่งเลย เอาอะไรไปคุ้มครองอ่ะ มันเขาท่านบอกว่ามันมันเลอะเทอะมันเละเทะไปหมดแล้วนะอย่างนั้น อะไรจะไปคุ้มครองเขาได้ เกิดขึ้นมาก็เห็นอยู่เขาก็เมาตั้งเช้ายันเย็น ไม่มีวันไหนที่เห็นแล้วไม่เมาอย่างเป็นต้น แต่ไปหาของดีไปคุ้มครอง ช่างไกลเหลือเกินวิธีคิดใช่ไหมล่ะ วิธีคิดจริงๆหมายถึงว่าหนึ่ง เราปกป้องคุ้มครองตัวเอง คนอื่นก็ส่วนหนึ่ง เมื่อกับเราที่เป็นเด็ก พ่อแม่ ป้อนข้าวป้อนน้ำ อบรมสั่งสอน แนะนำพร่ำสอนในทางที่ดีแล้วทีนี้ เวลาโตขึ้นมาแล้วทีนี้เจริญเติบโตขึ้นมาไปเจอเพื่อนทีนี้ ไม่คัดกรองอะไรทีนี้ ไปคบเพื่อนไม่ดี อันนี้ยุ่งเลยทีนี้ ไปคบเพื่อนไม่ดีหมายถึงว่า มันนำความเดือดร้อนมานะนำความเดือดร้อนมา เราทำไมไม่เลือกคบเองเป็นต้น คบสิ่งที่ดีๆดีกว่า อย่าไปคบกับสิ่งที่เลวๆเลย ถ้าเป็นสิ่งของก็เช่นกัน วัตถุ ที่มันเป็นอันตรายก็มีอยู่ วัตถุหรือสิ่งของ ที่ไม่อันตรายก็มีอยู่ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราหลงเข้าไปเนี่ย หลงเข้าไป เข้าหาพรรคหาพวก เขาเลยที่เป็นแก๊งเขาบอกเป็นแก๊ง ถ้าเป็นแก๊งคงไม่ใช่คนเดียวแล้วแหละ มีเพื่อนพ้องน้องพี่เรื่องแปลกๆโผล่ขึ้นมาอยู่บ่อยๆเลย โผล่ขึ้นมา มากๆเลยนะ ก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านั้นเขาทำต้องถามว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาก็ทำเขาก็เดินเนินการของเขาอยู่ จะทั้งโผล่ออกมาเลย หลายเรื่องเลย มีคนหลายคนบอกโอ้ คนที่มีเขาบอกว่า คนที่มีชื่อเสียงคนเป็น คนของสังคมเนี่ย มีคดี ติดคุกกันวุ่นวี่วุ่นวายเลยอย่างนี้เป็นต้น รวมทั้งเรื่องโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วย เขาบอกโพสต์ไปทั่วเลย ไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมไม่รู้เรื่องจริงเรื่องปลอมอะไรไม่รู้ ทำให้คนอื่นเสียหาย หลวงพ่อมันมันมันมีเชื่อมันอยู่นะถึงไม่มีโทรศัพท์เมื่อก่อนก็ยังโอ้ย เรื่องใส่ร้าย ใส่ร้ายคนอื่น โยนผิดให้คนอื่นโอ้ถนัดเลยแหละถนัด พูดแล้วเหวี่ยงให้คนอื่นนะ เหวี่ยงไปเรื่องเรื่องอื่นเฉยเลย ธรรมชาติของจิตธรรมชาติของความคิด มันก็ไปลักษณะอย่างนั้นไปโทษคนอื่นโยนให้คนอื่นเฉยเลย แต่บางทีมันก็เกิดเรื่องเนี่ย มันเรื่องเรื่องของคนอื่น ที่มันเกี่ยวข้องกับเรา เราก็เช่นกันทีนี้ เราก็เช่นกัน ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง เหมือนกับญาติสายโลหิตใช่ไหม เวลาเขาสอบถามมาก็จะถามตัวไปตรงไหน เวลาเป็นอะไรมา สอบถามคนใกล้ชิดบ้าง ที่เป็นเพื่อนบ้าง ที่เป็นพี่เป็นน้องบ้างอะไรบ้าง ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ธรรมชาติเราต้องคิดว่าเออ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอย่างนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรา ปฏิเสธอยู่ทั้งปีนะ แต่เวลานั้นเขาเห็นเห็นไหมล่ะ เขามาบอกดิ้นไม่หลุดเลยอย่างนี้เป็นต้น ดิ้นไม่หลุด เราต้องคิดอยู่ เราทำความเข้าใจ หลายๆเรื่องภัยใกล้ตัวนะ ขนาดเราระวังที่สุดแล้ว ระวังที่สุดแล้วภัยใกล้ตัว บางทีบอกไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็บางคนก็ใช่เลยนะไม่เห็นรู้เรื่อง บางทีก็เช่นกันหลวงพ่อก็เช่นกันเออไม่เห็นรู้เรื่องเลย เขามาถาม เขามาถามบางอย่าง เขามาถาม เราบอกไม่เห็นนะไม่เห็น แต่ถ้า ถ้าเราเห็นนะ บางเรื่องถ้ามันเป็นประโยชน์ เราก็พูดในแง่ที่เป็นประโยชน์ดีกว่า ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น แต่ไม่ใช่เราไปโง่หรือยอมรับทั้งหมดก็คงไม่ใช่เนาะ ยอมรับทั้งหมดเลยก็คงไม่ใช่ หรือง่ายๆเลย เราไปโยนผิดทั้งหมดให้คนอื่น ก็ไม่ใช่แล้วทีนี้ เหมือนกับพ่อแม่ปกป้อง คุ้มครองลูกเป็นต้น ปกป้องคุ้มครองสัตว์เลี้ยงนี่เป็นต้นหรือหัวหน้าเนี่ย ที่เป็นผอ.ผู้จัดการก็ดีแล้วก็ดี เป็นหัวหน้า เป็นเจ้ากรมเจ้าของ เขามอบหน้าที่ให้ เราก็ต้องดู ดูให้ถ้วนทั่ว เขาจึงได้บอกว่าเออ ถ้าอยู่กับน้องลูกน้องหลายคน คนนั้นมันโกรธคนนี้คนนี้มันเกลียดคนนี้คนนี้ไม่ถูกกับคนนั้น ถ้าไปฟ้องนายเนี่ย ไปฟ้องนาย นายเชื่อไปซะทั้งหมด <laughs> ยุ่งเลยนะ เชื่อไปซะทั้งหมดได้ยุ่ง เราก็ต้องไต่ตองและทบทวนแล้ว ว่ามันใช่อย่างที่เขาว่าไหมเนี่ยคนทุกคนนะถ้าพูดถึงตามหลัก ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน เวลาเขายกตำแหน่งให้เขายกเขายกตำแหน่งให้ เขามอบหน้าที่ให้ ก็ทำหน้าที่ไปเถอะ บางคนไม่ถึงกับเกษียณแล้วเออเลิกก่อนเลิกดีกว่า อืม อยู่แบบสบายดีกว่าอะไรลักษณะ แต่สบายบางเรื่องเขาไม่ใช่นะต้องเข้าใจนะ อย่างยกตัวอย่างนักบวชนักพจน์ เพิ่งบวชมาเจ้าสบายเลย เจ้าตามกิเลสตัวเอง อันนี้ยุ่งเลยนะ แย่เลย ก็ต้องถามตัวเองย้อนกลับไป ถ้าไม่ย้อนกลับไปก็ดูปัจจุบันเนี่ย ให้มันรู้เท่าทันนะเขาบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป อนิจจังอนิจจาเนาะอนิจจังอนิจจาของไม่เที่ยง ของไม่เที่ยง อยู่ด้วยกัน เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลย วันนี้สิ้นใจแล้วอย่างเป็นต้น คือภัยมันภัยมันใกล้ตัวนะ ภัยมันใกล้ตัว ทุกวันนี้ ก็น้ำมือของน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเนี่ยทำขึ้นมา ทำโน่นทำนี่เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ ในการ เขาบอกว่าอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน เพื่อหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เวลาโกรธขึ้นมา โกรธขึ้นมา ก็เครื่องไม้เครื่องมือ ฟาดฟันห้ามหันกัน ที่สุดถึงมันหลายๆคนหลายๆครั้งก็ ถึงแก่ความตาย ถึงแก่ความตาย เพราะน้ำมือของคนอื่น อันนี้เยอะมาก มีเยอะมากแม้แต่กระทั่ง กินเหล้าด้วยกัน กินมาไม่รู้กี่ปีแล้ว อยู่หน้าบ้านนี่แหละ อยู่หน้าห้องพักนะ กินไปกินมา บางคนโอ้ ถึงตอนเช้ามองไปดูแล้ว กลายเป็นศพแล้วอย่างนี้เป็นต้น บางทีอยู่ดีๆทีนี้ อยู่ในป่าในสวนเดินทางไปโน่นไปนี่ โดนเข้าไปแล้ว เราก็ไม่รู้เนาะ เขาสร้างกรรมอะไรบ้าง สร้างกรรมอะไรไว้บ้าง มีอยู่หลายหนหลายแห่งนะหลายหนหลายแห่งนะ คนเราด้วยกันนี่แหละไปยัดเยียดความตายให้แก่คนอื่น บางทีโอ้โห อย่างอย่างที่บอกว่าเป็นผู้นำ เป็นผู้นำหมู่บ้าน ยิงเขาตาย ยิงเขาตายห้าศพ บาดเจ็บ อยู่ที่เมืองกรุงเทพก็เช่นกัน อยู่ที่ตลาด รวมทั้งตัวเองเป็นหกศพ คนบาดเจ็บก็มีอย่างนี้เป็นต้น มันรู้อำนาจกับความโกรธนะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ แค้น แค้นมาหลายปีแล้ว ไม่พอใจบุคคลคนนี้ มาหลายปีแล้ว ข้ามวันข้ามปี ข้ามภพข้ามชาติ มันก็จะลบล้างจากหัวจิตหัวใจไม่ได้ คิดอยู่เรื่องเดียวนะ ต้องเอาคืนให้ได้อย่างนี้เป็นต้น แล้วที่สุดของมัน ถ้ายังไม่ตาย เราจะต้องไปอยู่ที่ไหนก็ต้องไปอยู่ในคุกในตาราง อีกอย่างที่นี้ที่เห็นได้ชัดเลย หาทางออกไม่ได้ไม่มีเงินใช้หนี้ ปิดหมดเลย ไม่มีเงินใช้หนี้ ลำบาก ไปต่อไม่ได้เดือดร้อน คิดสั้นประมาณลักษณะคิดสั้น อันนี้ก็เช่นกันนะหลวงพ่อบอกฝากว่าเกือบทุกเรื่อง ถ้าเราใคร่ครวญเราทบทวนแล้วมันน่าจะมันน่าจะลงตัวนะ ถ้าตัวเองคิดไม่ได้ก็ หาที่ปรึกษาบ้าง ในโลกนี้คนที่หวังดีคนที่ หวังดีคนที่รักเรานี่มีอยู่ ไม่ใช่มีแต่คนเกลียดเราทั้งหมดก็ไม่ใช่นะ มีคนรัก แต่คนห่วงเรามีอยู่ แล้วมีหลายคนด้วย ลูกเต้าก็ดีอะไรก็ดี ถ้าจะเป็นสามีภรรยาก็ดี ก็ด้วยความเป็นห่วง หลายสิ่งหลายอย่าง แต่มันมันหาทางออกไม่ได้ก็เลย เข้ามาปิดชีพตัวเองเป็นต้น เยอะเลย เยอะเลย ครั้งแล้วครั้งเล่าเนาะ หลวงพ่อถึงบอกไม่มันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอก มันก็มีอยู่ล่ำไปนั่นแหละ เพราะคำว่าก้าวพลาดในชีวิตนะเพราะ ตัดสินใจผิดพลาด เจตนาก็ไม่ได้ไล่เลยนะ หวังจะไปต่อยอด ไปต่อยอดลงทุน ก็หวังผล กำไรอะไรลักษณะนี้ แต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะ มันไม่ได้ สมดังปรารถนา ยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลย ปัญหาก็เกิด อยู่ดีๆโอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะทำไมเป็นอย่างนี้ มันก็มีที่ไปที่มาของมันเลย ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกไปตรงนั้นไปตรงนี้ มันไม่ใช่เป็นเครื่องตัดสินว่า คนไปตรงนั้น ขนาด ไปรถคันเดียวกันเนี่ย ยังมีโจรติดไปด้วย <laughs> มีคนไม่ซื่อสัตย์ติดไปด้วย ท่านจะได้กล่าวอยู่เสมอว่า ก็รู้หน้าไม่รู้ใจไง รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็ คับที่นะ คับที่เนี่ยพออยู่ได้พอทนได้ แต่ถ้าคับใจได้ยุ่งเลยนะ คับใจแล้วยุ่งเลย หลวงพ่อถึงว่าประสานงานติดต่อให้กำลังใจกันเนี่ยก็อีกระดับหนึ่งนะ เป็นสิ่งที่ดีเลยซ้ำไป การแสดงออกในทางที่ เสร็จแล้วทีนี้เราจะสรุปสรุปยังไงเนี่ย ดีมันอยู่ตรงไหนมีดีมันก็มีดีอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกที่นะ เราทำยังไงเนาะเราถึงจะว่าเอามาไว้ใน ดวงจิตดวงใจ เอามาสดับสติปัญญาของเราให้มันได้เอามาไว้ในหัวจิตหัวใจนะ ศีลก็เช่นกันกัน ศีลก็เช่นกันธรรมก็เช่นกัน เอามารวมไว้ในดวงจิตดวงใจของเราเนาะ วันนี้วันสิ้นเดือนแล้วนะต้องเข้าใจนะวันสิ้นเดือน อย่าไปสิ้นใจนะ เดือนที่เจ็ดของปีก็จะผ่านไปแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ทำดีกันเถอะ จะเช้าสายบ่ายเที่ยงอะไรก็ช่าง อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งนะ กินข้าวไปด้วยก็คิดดีไปด้วยก็ได้ ทำอะไรอยู่ทุกอิริยาบถ เราคิดดี ควบคู่ไปด้วย จะได้มีความสุข วันนี้ คง ลาไปก่อนนะเนาะ ขอมีความสุขกันทุกท่านหน้า โอกาสหน้าคราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ